ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นนกฮูกแปลว่า ท่านจะมีความสุขสนุกสนาน หน้าที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ท่านจะมีธุรกิจตัวใหม่ๆเข้ามา มีเกณฑ์อาจจะได้รับของขวัญ เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะมีความสุขกับครอบครัว ปัญหาที่เคยมีจะทุเลาเบาบาง หากฝันว่านกฮูกบินมาเกาะที่หน้าต่าง จะได้รับข่าวจากเพื่อนที่อยู่ทางไกล คนที่อยู่ต่างแดนจะมาเยี่ยม ฝันเห็นนกฮูกหลายตัว แปลว่า ท่านจะได้รับพรจากพระแม่ลักษมี จะมีโชคลาภและพรอันประเสริฐ จะทำให้ค้าขายดีมีกำไร มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์จะถูกหวยหาเงินได้เยอะ เลขนำโชค ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สอง ฝันเห็นนกฮูกเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต อาจจะได้มรดกแบบฟุกๆ จะมีโชคลาภและพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง จะมีฐานะทางด้านการเงินดีขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะมีความสนุกสนาน ถือว่าเป็นฝันดีค่ะ